ครับสวัสดีครับมื้อนี้ ค่ำๆแลงๆเนาะครับเนาะของ มื้อนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ได้มาหอปู่ชีปะขาวหอปู่ตาเฮาเนาะครับเนาะก็ มาติดตามช็อตเด็ดขององค์ปู่เฮาปู่เฮาสิโปรดภัยลูกหลาน แบบใดตัวใดก็ติดตามรับฟังรับชมไปพร้อมๆกับ ยิ้มแล้วรวยเลยครับเด้อติดตามครับ ครับนี่คือดอกไม้ที่FC ครับแก่บนแก่บาเนาะครับเนาะทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ได้นำมาถวายปู่ให้แล้วครับเด้อ ครับถึงที่ซ่าแต่ก็ขอโทษขออภัยหลายครับครับเพราะว่าทั้งก็ติดตามครับ
ซิม
แนวแขกไม่เป็นแนวแขก
ได้ซิมสุกี้จะค้ำบ่ล่ะพอ
ว่ามันลวกลิ้นว่ามันหันมาเฮ็ดห่อนค่ะทุกกี้ว่าฉันว่า
แซ่บกว่าทุกทีล่ะพอ
ต้มผักใส่ถึงใช้ เนื้อก็เอิ้นทุกกี้ ลวกผักใส่คือกับว่าทุกกี้
แซ่บบ่ล่ะพอ
อ้าวว่าลวกลิ้นมันกับว่าแขกมันลวกลิ้นแล้วมันห่อน
พอก็บ่ใจเย็นๆก่อนมันร้อนๆมามัน
อากาชีพวงเนาะมันลวงเนาะ
เนี่ยมันลวง
เออมันได้ลวงนะว่าอีนั่งสมพรเฮ็ดให้กิน
ค่ะพอ
เออของกินจุเนื้อจุโอ้ยช่อยไข่ใช่หวีกูนี่
ค่ะ
มาแถบคักแถบแม่ อ่ะมือในลูกร้านมาชักการะบูชาพร้อมทั้งพวงมาดอกมาไร่มันมาลูก
ครับ
เออรวมถวายเออฝากกันมาพอได้ เอาไปถวายไอ้พ่อใหายไปแล้ว ว่าฉันขอโชคขอหมานะไอ้พ่อได้ แก้ว่าแก้บทเออผู้เป็นผู้ป่วยมู่นั่นล่ะว่าเป็นหนังพอรับรู้แล้วเด้อลูกเด้อ
ครับ
เออมาสักการะบูชา มาถวายพอรวมแรงรวมกัน พร้อมทั้งพวกมาหลอกมาไร่ พร้อมทั้งน้ำมะพร้าว พร้อมทั้งมะพร้าว99ลูก ใช้วันที่เก้า99ลูกใช้วันที่เก้า99ลูกใช้วันที่9 ธันวา 2564
99 ใส่วันที่ 9 ธันวานะปู่
พอคือเก่าหลายอ่ะกระเทียจังไหนวันที่เก่ากระเทียพอว่าจังไหน วันที่9 ธันวา อันเชิญองค์ปู่ชีปะขาวขึ้นหอขึ้นห้องเลขที่998แล้วก็พอมาเลขที่570ผู้ใดจำผู้ใดก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ เพราะว่า ผู้ใดก็หูจักแม้ว่าวันที่9 ธันวา เอาองค์ปู่ที่ประขาวคืนหอคุมห้องเลขที่998ไม่เปลี่ยนแปลงพร้อมทั้งว่างเลขที่570ก็ไม่เปลี่ยนแปลงสามเหลี่ยมทองคำคุณ สามเหลี่ยมทองคำงวดนี้สิเปิดกุญแจอีกว่าพอว่าขอถามได้พอเปิดอีกว่ากุญแจเบอร์14เบอร์ทองที่ก็มีรางวัลอยู่แล้วรางวัลที่5ได้อยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะลูกเพราะว่ามันมีรางวัล รางวัลมันหลายอย่างหลายแง่หลายชิ้นหลายอย่างรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามรางวัลที่สี่รางวัลที่ห้ารางวัลที่หกนอนเบิ่งคือก็ได้ไม่ต้องซื้อ เพราะว่ามีรางวัลชมเชยรางวัลที่หก นั่งดูพ่อหัวเราะเฉยๆไม่เสียเงินสักบาท นี่คือรางวัลที่หกนะ เอาพอมันไม่อยู่ติดว่าค่ะ แล้ววันที่เก้า พอมาพกจุด38แต่พอที่พก M19 มัน M16 นะ พก M19 นะระวังนะ M19 รั่วปืน อีร่างสมพรตายแองแทง
โอ้ยตาย
ระวังว่าดีระวังดีอีร่างสมพร
โอ้ยตายเองแสงอีกแล้ว
รั่วบาทเดียวอีร่างสมพรตายแองแทงโอ้
โอ้ย
ว่าได้ข้างหารังเสือหงายตุ้ม
โอ้ย
หงายตุ้ม
มันหงายแบบไหนพอเอา
ไอ้นางนกแกงแว่น
พอหัดขำหัดขำขำสมพรก่อนให้ขันขำ
ขำจังได้ขัน โอ้ยจากมันพักกันไปร้ายจังเรา
พอ พอ
เป็นหลายแล้วเด้
กันลงหน้าลง
พอ
พอ
มันตายแองแซงพ่อมัน
หลัง
ไปเป็นหลายแล้ว
สะดุดเด้
รับขำรับขำร่างสมพรแล้วเจ้าพอมาขัน ขันกับว่าขันได้วันแห้งเป็นไปหลายหลายได้อีนั่งสมพรไปหลาย
ขันมาติ พอยิงแห้งโพดมันตื่น
มันตื่นปืนเอวทิพเก้า แต่จุด38กับพ่อแห้งแล้วได้พอวันนี้แห้งไม่เอวทิพเก้าวะค่ะ ไอ้ร่างสมพรมากราบข้าระวะพอ
ค่ะพอ
มาช่วยกาดช่วยงานวันที่เก่าอีพอว่ามาว่าได้ใจจะขาดแล้วเอ้ยใจจะขาดแล้วเอ้ยว่าฉันว่ามาว่าไร
เพื่อพ่อสิริตน
ว่าวิเปิดว่าวิเปิดกันอยู่ในใจมาละ
ยิน
ว่าผู้ขอหวยวันที่เก่าเห็นวะ
ค่ะ
ถ้าอยากให้พ่อหมูโตนก็ต้องร้องเพลงเป็น
โอ้ยไปร้องแบบใดเนาะบัดนี้
ทุกหลายแล้วทุกว่ามีเสียพา ทุกว่ามีหลังคาพอได้ทนพอได้ดู
โอ้ยพ่อเอ้ยถ้าร้องได้พ่อสิให้รางวัลบ่ว่าซั่นเถอะ
เป็นยังจังไม่ให้จะไม่ให้ให้อยู่แล้วให้อยู่แล้ว
โอ้ยมันมือเดียวมันสิ หัดทันติเขาจะบ่ขำเบิดประเทศติโอ้ยยายสมพรเอ้ย
ก็ให้มัน ขำๆไปเลย หัวเราะทั้งประเทศโลดไปเป็นยังถือว่าเป็นทุกหลายได้ทุกว่าไม่เสียพาทุกว่าไม่หลังคาพ่อได้ทนพ่อได้โยก็ว่าจังสิ ว่าง่ายๆเป็นยังถือว่าเป็นอีร่างสองพ่อ
ว่าง่ายๆ โอ้คือกันก็เต้นนะพ่อ
ทำไมถึงไม่ชมไม่ด่าไม่ชมไม่หมามาพ่อ ว่าแมน
เอ้า
ว่าแมนใครว่าแมน
คายบ่แม่นแต่พ่อ
ว่าถูกต้องไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง
พ่อถูกต้อง
ไม่โอเคไม่โอเคนะไม่โอเคนะ
ค่ะ พ่อ
no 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 ว้าคือว่าค่ะมาอีพ่อ
No no
เอาของอีนั่งสองพัน no พอค่าถูกต้องว่า no
ลอตเตอรี่ก็ยังโนอยู่แต่พ่อนี่
ก็ no ยังไม่ถูกยังไม่ถูกเพราะว่าพ่อจะบอก15วันที่15
ใช่อีก15บ่ปู
โอเคโอเค
โอเค พิจารณาดูนะ
มาละวันที่15ปู่ตาถึงจะบอกถึงจะบอกถึงจะบอก
15
อันนี้พ่อเบาเรื่องราวสิ พ่อไม่ได้บอกเลยไป พูดเรื่องราวให้ฟังถ้าไม่บอกลูกหลานจะทำได้ยังไง มะพร้าว99ลูกน่ะ ผู้รักคนกับว่าของจักบ้านเลขที่แม่คู่เท่าไหร่เนาะถึงไปอยู่เด้ ถึงไปพ่อใช้กองเน่าแข้งกับอีพ่อตาอยู่ได้ บ้านเลขที่ก็บอกเขาไปที่570
570
แล้วหอปู่ชีพขาวเลขที่เท่าไหร่ ผู้บางคนถามมาว่าหงจัก เลขที่เท่าไหร่อีนางสมพร
998 998
จำให้มันได้แล้วจะมาข้างเกลือ น้ำออกว่าโอ้ย ว่าอยากได้ไหมว่าอยากได้ไหม
อืมค่ะ
ไอ้พอไอ้พอว่าฉัน ให้มันได้เด้อว่าฉันพ่อก็ให้มันได้รู้แต่ว่าลูกหลานคือชื่อว่าฉัน
อืม
เป็นเพราะอะไร เพราะฉะนั้นต้องรอรุ้นต้องรอรุ้นวันที่9ต้องรอรุ้นต้องไม่รุ้นถามว่าใครอีนางสมพรไม่ถูกต้อง ยังไม่ถูกต้องยังจะไปแต่งขันใหม่อีกให้แต่งในวันที่9อีนางสมพรให้แต่งวันที่9นะจะบอกให้นะ
ค่ะพ่อค่ะ
แต่งคายวันที่9นะ
ค่ะ
ค่ายวันที่9มันไม่หยังเลย ว่าฉันอีนางสมพรสงสัยอะไร
อืม จ้าสงสัยค่ะ
เริ่มสงสัยอะไรสมองทับสนอะไร วันที่9ให้อีนางสมพรแต่งอะไรได้รู้จักไหม ให้แต่งขันห้าขึ้น
ขันห้าคือ
ให้แต่งขันห้าขึ้นมากราบคารวะองค์ปู่ชีพขาว ด้วยข่ายเก้า เก้าหนังพอ
มันอันนี้ว่าปูขันห้า
ค่าย9 บาท
ขันห้าคาย9 บาท ค่ะพอ
โอเคไหม
โอเคค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เฉพาะอีนางสมพร เฉพาะเจาะจงนะ รู้ว่าเอวที่6ไทยหรอ
เอา <laughs> M16หรือ M19พอ
รู้ว่าเอวที่6ไทยอีนางสมพรยาปากเฉยเฉย
อืม
เอวที่6ไทยอีนางสมพรเลย ว่า สิรอดหรือว่ารอด
ค่ะ
แต่งขันห้าขาย9 บาท
แต่งขันห้าคาย9 บาท
รู้ว่าใช่อีนางสมพร
มาแห้งอยากแต่งได้บ่ปู่
มาหาให้ก็อยากแต่งว่ะ อ้าวมาหาให้เราว่าจังคือละหิวเข่ามองเสา ข้างห้องอะไรนี่ว่าอีนางสมพร
โอ้
เที่ยวข่าวกับว่า19 19ท้องห้อง
อืม ท้อง
ท้องมาหางแข้งห้อง
ห้อง19
เมื่อเช้า ห้องว่าหิวข่าวนะว่ากับเริ่มไปออก19 19ว่าจริงว่าหางแข้งไก่แตงคือไก่คือไม่แต่เด็กเห็นแท้สมพรคือเด็กเห็นแท้
จังว่าปู่
เป็นยังคือเรียกแต่สมพรได้1,500กับค่าย9
อืม
บาทเฉพาะอีนางสมพร ถ้าไม่ทำเจอM16 รั่วแน่ ปัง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  กระจุงกระจายไปเลย
รัวแน่ M19 ไปไว้ไหนอีกละพอบัด
ยังไม่พูด ยังเหลือตอนต่อไป อันนี้คือตอนแรกนะ
อันนี้ตอนแรก
ทุกสิ่งทุกอย่างมีตอนแรกเพราะว่าบักเสียเอกพาทำตอนที่หนึ่งนะครับ โอ้ยว่าเบิ้งดอกกูเบิ้งรัดกูเบิ้งตอนที่สามตอนมัดโจ๊ก กูขี้ข้างเบิ้งว่า ว่าเขียนเองว่าไปเขียนจังไรไปเขียนว่าตอนที่หนึ่ง โอ้ เขาถามเบิ้งตรงข้าง สวัสดีครับ โอ้ยว่าเขียนเองจังมันเห็นจัดคืนรัด
จบแล้ว
จับหนาว่าใช่หลังจับหลังว่าใช่หลัง พ่อว่าคือว่าเขาขัดปืนพอ พ่อว่าคือว่าบอกเลขโลดว่าใช่
เออ
จังมันอีหยังว่าเขียนเองตอนที่หนึ่งว่า
เอาสายจวดเนาะปู่
โอ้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 พ่อรักกุ้งใจนะพ่อรักนักใจ จักมันอีหยังโพโวพ่ายว่า จักมันเฝ้าไปนะ ติดตามนะครับ ผู้เบิ่งกระใจสิขาด ใจคุบเอาฉันได้ผู้เบิ่งกระไร
คุบไปคุบมาถือจ้อยถือแม่พอ
มาทางเป็นจังทันว่าเสียเองกูว่าเบิ่งหัวหามันดอกตอนที่มึงว่าทันกูเบิ่งตอนที่ถามกูเบิ่งรัดว่าทัน หาเต่าเบิ่งรัดผ่านว่าถือวันไปถึงตอนที่แรก
เออ
เขาได้ว่าได้เบิ่งตอนที่หนึ่งเขาขี่ข้านเบิ่งว่าเสียเอง เขาเบิ่งรัดตอนที่ถามผมตอนมันแรงมันทัวว่าทัน
อืม
พอดีพ่อบอกตอนที่หนึ่งว่ะ เลขไม่เรื่องตอนที่หนึ่งไหน ตอนทุกไทยพ่อว่าหัวหัวเขาเอาเฉย
อืม
ข้างนั้นว่าโทษว่าว่าได้ว่าสั่น แล้ววิ่งไปเบิ่งไม้หวานว่า
แบบเดียว